สวัสดีค่ะ วันนี้บุตรพามาทาน fine dining ที่ร้าน SexyCow BKK ในร้านตกแต่งหรูหรา มีดนตรีสดไพเราะมาก พนักงานบริการดี friendly มากบาร์เทนเดอร์ชงเครื่องดื่มได้อร่อยสุดๆ มาถึงเมนูอาหารจานแรกเป็น prime roast garnish and gravy ต่อมาเป็น truffle risotto ทางร้านโรยชีสให้จัดเต็มมาก และเมนู Parma พิซซ่าฟองคาเซียทางร้านมีมีดมาให้เลือกเพื่อเริ่มเมนูเนื้อ พิซซ่าฟองคาเซีย มีส่วนผสมของชีสถึง 3 ชนิด และมีส่วนผสมของทรัฟเฟิลและเห็ดกัดเข้าไปคำแรกแป้งกรอบมากและหอมทรัฟเฟิลสุดๆ ต่อมาเป็นเมนูเนื้อ prime roast หั่นเนื้อเข้าไปชุ่มฉ่ำมาก เกรวี่มีความกลมกล่อม garnish ทำออกมาได้ดีมากและสามารถเติมได้ด้วย เมนู truffle risotto ประกอบด้วย truffle mushroom และเห็ด morel ทางร้านทำมาได้อย่างพิถีพิถัน อร่อยสุดๆ ที่คาวยังมีเมนูชากาแฟและเค้ก ทีรามิสุเค้กนุ่มฟูมากทานคู่กับช็อกโกแลตเย็นเข้ากันสุดๆ ร้าน SexyCow BKK ย่านหลังสวนอยู่ตรงข้ามโครงการเวลาเลยเดินทางสะดวกมากๆร้าน Sexy Cow